สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่มุมนั่งเม้าท์ช่องที่เราจะหยิบเรื่องร้อนบนหน้าฟีดมาเล่าต่อด้วยภาษาบ้านๆสไตล์เพื่อนเมาท์เพื่อน แต่ข้อมูลแน่นเหมือนนักข่าวสนาม วันนี้ประเด็นเดือดที่กำลังร้อนแรงสุดๆ คือ กรณี BíchTuyền ตัวตบระดับซูเปอร์สตาร์ของทีมวอลเลย์บอลหญิงเวียดนาม ถอนตัวจากการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกที่ไทยเป็นเจ้าภาพ หลายคนตกใจ เพราะเธอคือผู้เล่นที่ฟอร์มร้อนแรงมากใน ซี วี League และเคยกดไป สี่สิบห้า แต้มใส่ทีมชาติไทยจนแฟนเวียดนามฮือฮา แต่จู่ๆก็กลับประกาศถอนตัว โดยให้เหตุผลว่ามีปัญหาส่วนตัวและครอบครัวเท่านั้น แต่ประเด็นมันไม่ได้จบแค่นั้น เพราะหลังข่าวนี้แพร่ออกไป ทั้งเวียดนามและไทยก็เดือดพร้อมกัน โดยเฉพาะในโลกออนไลน์ มาเริ่มกันที่ความคิดเห็นแรกที่สำคัญมากจากแฟนวอลเลย์บอลเวียดนามที่บอกว่า ถ้า BíchTuyền ไม่ไปแข่งขันที่ไทย แสดงว่าเธอมีปัญหาเรื่องเพศจริง ๆ แล้ว ลีคาแจงให้ชัด ทั้งประเทศและแฟนกีฬาอยากรู้ความจริง นี่คือเสียงเรียกร้องให้โปร่งใสอย่างแท้จริง ความคิดเห็นต่อมารุนแรงไม่แพ้กัน เขาบอกว่า ถ้าเธอเป็นผู้หญิงจริง จะกลัวการตรวจอะไร ถอยออกจากสนามแสดงว่าเธอไม่มั่นใจในความบริสุทธิ์ของตัวเอง เป็นมุมที่ตั้งคำถามถึงความมั่นใจของนักกีฬา อีกคอมเมนต์หนึ่งบอกว่า ถ้าจริงใจและเป็นทองแท้ไม่ต้องกลัวไฟ แต่ถ้าเลี่ยมๆ ก็ไม่แปลกที่ต้องหนีเวลาจะถูกทดสอบ ชี้ชัดถึงความคาดหวังในความโปร่งใสและความมั่นใจของผู้เล่น มีความเห็นจากชาวเน็ตไทยที่ว่า แค่รอให้ถูกตรวจเรื่องเพศก็ไม่กล้ามาแข่ง แค่นี้ก็เห็นแล้วว่ากลัวอะไรอยู่ ซึ่งแสดงถึงความไม่ไว้ใจต่อคำแถลงเหตุผลส่วนตัว ความคิดเห็นต่อมาก็บอกว่า เรื่องนี้ไม่ใช่แค่ BíchTuyền คนเดียวจะโดน แต่ถ้าฝืนให้ลงแข่ง เวียดนามอาจโดนทั้งทีม ถูกแบนหรือโดนยึดรางวัลคืนก็ได้นะ เป็นมุมที่มองถึงผลกระทบระดับประเทศ แฟนวอลเลย์หลายคนก็เริ่มตั้งคำถามว่า ถ้าเธอไม่มีบาดเจ็บ ไม่มีปัญหาส่วนตัวจริง แล้วทำไมถึงต้องถอนตัว สะท้อนว่าเหตุผลที่อ้างมานั้นไม่เพียงพอจะโน้มน้าวสังคมได้ ความเห็นหนึ่งบอกว่า ในอดีตก็เคยตั้งข้อสงสัยว่า BíchTuyền คือผู้ชายที่แอบลงแข่งในทีมผู้หญิง ครั้งนี้เธอไม่กล้ามา คือตอกย้ำข้อสงสัยนั้น อีกคอมเมนต์หนึ่งบอกว่า หากเธอไม่ได้ไปแข่ง มันคือการยอมรับโดยปริยายว่า มีบางอย่างที่ปิดบังไว้ ความเห็นต่อมาก็บอกว่า ทีมไทยแค่เสนอให้ตรวจเพศ เธอก็หายไปเลย เสียงนี้ทำให้เกิดกระแสวิจารณ์ว่า ความกลัวนั้นแสดงออกชัด มีเสียงเรียกร้องจากผู้ชมที่บอกว่า ลีคาแจงให้ชัด ไม่ใช่ให้สังคมตีความกันไปเองแบบนี้ กดดันองค์กรกีฬาของเวียดนามให้รับผิดชอบ อีกเสียงที่เริ่มเสียงดังขึ้นเรื่อยๆ ก็คือ นักกีฬาคนอื่นๆ ที่เสียโอกาสเพราะเรื่องนี้ควรได้รับการชดเชย ความไม่โปร่งใสทำให้พวกเธอเสียหาย บางคนก็พูดแรงว่า นี่คือการทำลายเกียรติยศของประเทศตัวเองเพื่อชัยชนะ ซึ่งถือเป็นการกล่าวหาที่รุนแรงมากในวงการกีฬา อีกคอมเมนต์หนึ่งที่ทำให้เราต้องคิดคือ ถ้าเป็นนักกีฬาหญิงจริง ต้องกล้าพิสูจน์ กลัวทำไม บางทีนี่อาจเป็นมุมมองที่กดดันผู้เล่นเกินไปหรือเปล่า เสียงหนึ่งจากชาวเน็ตเวียดนามก็บอกว่า หลายคนแค่อยากให้เธอกลับมาเล่น เพียงแค่พิสูจน์ตัวเองว่าบริสุทธิ์ ถึงแม้จะพ่ายแพ้แต่ไม่เสียศักดิ์ศรี อีกเสียงหนึ่งสนับสนุนเธอว่า ต่อให้อะไรเกิดขึ้น เราก็ยังรักและชื่นชมฝีมือของเธอ แต่ว่าความนิ่งเฉยนี่แหละ ที่ทำให้คนสงสัยมากขึ้นเรื่อยๆ บางคนยังพูดถึงประวัติว่า ตอนอยู่หวิงลอง เธอไว้ผมยาว แต่คนก็ตั้งข้อสังเกตว่าเธอมีลักษณะเหมือนผู้ชายอยู่ดี อีกเสียงหนึ่งเหน็บว่า อย่ามาอ้างเหตุผลส่วนตัว ถ้ามั่นใจก็มาแข่งสิ ไม่งั้นมันชัดเจนว่าเธอกำลังหนี มีคนบอกว่านี่มันเป็นบทพิสูจน์ว่าเวียดนามไม่อาจเอาชนะไทยได้อย่างสะอาดสะอ้าน ฟังดูแรงแต่ก็สะท้อนความค้างคาทางความรู้สึกของแฟนบอล บางคนชี้ว่าเราควรเลือกใช้ บี ที แล้วหันไปพัฒนาเด็กใหม่ที่ไม่มีเรื่องดราม่าจะดีกว่าสำหรับภาพลักษณ์ของชาติ เสียงหนึ่งบอกว่าสโมสรและสมาคมไม่ยอมออกมาปกป้องนักกีฬาเลย แปลว่ามีจริงใช่ไหม ตั้งข้อสงสัยว่าเขาองค์กรเองก็นิ่งเฉย มีบางคนเสนอว่าถ้า บี ที ไม่สามารถแสดงความโปร่งใสได้ ก็ควรยุติอาชีพในวงการวอลเลย์บอลหญิงไปเลย คอมเมนต์ถัดมาแรงขึ้นอีก เขาบอกว่าถึงเวลาแล้วที่เราต้องยอมรับว่าเขาเป็นผู้ชาย และเราหลอกโลกมานานเกินพอ อีกมุมหนึ่งระบุว่าไม่มีคนไหนควรถูกบังคับให้พิสูจน์ตัวเองแบบนี้จนเกินควร แต่ถ้าเธอเลือกจะลงเล่นระดับชาติ ก็ต้องยอมให้เกิดความโปร่งใส มีหลายสิ่งที่พูดถึงว่าเงื่อนไขใหม่จาก เอฟ ไอ วี บี ที่เน้นสัดส่วน เอ็กซ์ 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 วาย กลายเป็นอุปสรรคสำหรับคนที่อาจไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ตามเกณฑ์ ก็เลยเลือกถอนตัวมากกว่าโดนขุด บางคนก็แซะว่าทองปลอมตั้งแดดก็คงละลาย พูดถึงความจริงที่หลบไม่ได้นาน บางคนก็พูดตรงว่าดูจากภายนอกก็รู้แล้วว่าเขาเป็นผู้ชายจบข่าว มีคนให้กำลังใจว่า อย่าเสียใจเลยถ้าเวทีนี้ไม่รับเราก็ยังมีโอกาสอื่นในชีวิตเสมอ แต่อย่าโกงก็พอ บางคนขยับไปถามหาความผิดของผู้บริหาร ผู้นำของ วี เอฟ วี ต้องรับผิดกับเหตุการณ์นี้ ไม่ใช่ให้BíchTuyềnต้องรับปลายทางอยู่คนเดียว อีกคอมเมนต์หนึ่งพูดว่า บอกว่าสละสิทธิ์เพราะเหตุผลส่วนตัว ใครจะเชื่อ บอกมาตรงๆดีกว่าจะสมเกียรติกว่า บางคนบอกว่าเธอคือผู้เล่นที่ดีที่สุดของเวียดนาม แต่ความไม่โปร่งใสณจุดนี้ทำลายชื่อเสียงตัวเองหมดแล้ว มีแฟนบอลคนหนึ่งบอกว่า ก่อนหน้าก็มีข่าวลือแล้วว่าเธอจะไม่กล้ามา ก็น้ำตาตกในตอนนี้เพราะมันเกิดจริง ผู้ชมอีกคนก็บอกว่าอย่าโทษ บี ที อย่างเดียวเลย ความผิดต้องย้อนกลับไปถึงโครงสร้างของระบบกีฬาในเวียดนาม มีบางคนถึงขั้นพูดว่าไม่อยากดูวอลเลย์บอลเวียดนามอีกเลย หลังจากรู้แบบนี้รู้สึกหมดศรัทธา บางมุมก็มีคนแซวว่า แค่ตรวจรหัส เอ็กซ์ เอ็กซ์ และ เอ็กซ์ วาย ใช้เวลาหน่อยก็จริง แต่จะเป็นอะไรถ้าคุณใสจริง อีกคอมเมนต์เผ็ดๆก็บอกว่าถ้ามั่นใจในตัวเองนัก ก็แก้เก่งๆออกมาให้รู้เลยสิ ว่ามีหรือไม่มี แม้จะขำแต่ก็แรงมาก บางคนให้กำลังใจว่า บี ที ไม่ผิดที่เกิดมาแบบนี้ ความผิดคือสังคมที่ไม่ยอมรับความหลากหลายต่างหาก อีกเสียงหนึ่งอยากให้เรื่องนี้จบไวๆคือ ถ้าเป็นผู้ชายก็ไปเล่นในทีมผู้ชายเถอะ อย่ามาในทีมผู้หญิงเพื่อหาชัยชนะแบบไม่แฟร์ ผู้ชมคนหนึ่งก็บอกว่า เราแค่ขอชัยชนะที่โปร่งใส แพ้ด้วยความบริสุทธิ์ยังน่าภูมิใจกว่าชนะ แล้วต้องมาหลบซ่อนความจริง มีคนสรุปได้แสบๆว่า นี่แหละ รากของปัญหาคือการที่สมาคมไม่มีความชัดเจน ไม่ปกป้อง ไม่อธิบาย แถมยังทิ้งนักกีฬาไว้คนเดียว มีคนพูดถึงประเด็นว่า ผลของการหวังแต่ชัยชนะ วันนี้เราต้องจ่ายมันด้วยศักดิ์ศรีของชาติ บางความคิดเห็นก็บอกว่า อุตส่าห์เคยชื่นชมเธอ แต่ตอนนี้รู้สึกผิดหวังอย่างสุดซึ้ง มีคนบอกว่าถ้ามั่นใจต้องยืนหยัดออกมาพิสูจน์หน้าสนามไปเลย ไม่ใช่เลือกจะหายเงียบ ความคิดเห็นหนึ่งฝากถึงแฟนกีฬาเวียดนามว่า ถ้าไม่กล้าพูดความจริง วันนี้เราอาจได้ชัยชนะ แต่วันหน้าเราจะเหลือแต่ความอับอาย บางคอมเมนต์เชิงขำก็ยังแฝงความแรงว่า He was truly the man of the match, not just by skill but also by gender too. สุดท้ายคือเสียงกระซิบจากแฟนตะโกนว่า เกมนี้เวียดนามคงจะต้องถอนตัวจากความเชื่อใจของแฟนบอลทั้งในและนอกประเทศแล้วล่ะครับ แล้วคุณล่ะ คิดว่า BíchTuyền ถอนตัวเพราะอะไร เห็นใจเธอหรือยังค้างคาใจ คอมเมนต์บอกกันไว้ใต้คลิปเลยครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตาม มุมนั่งเม้าท์ช่องที่ชวนคุณมานั่งคุยกันทุกเรื่องร้อนด้วยน้ำเสียงเพื่อนบ้าน แบบไม่ดราม่าเกินไป แต่ก็ไม่ปล่อยผ่านเรื่องสำคัญ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ